นักเรียน วันนี้เราเรียนเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน วิธีการอ่านเศษส่วนนักเรียนดูนะ ดูคำอธิบายก่อน อันเนี้ยมันดีกับคนที่ไม่เข้าเรียนแล้วไปเปิดย้อนหลังเอาหรือเข้าเรียนแล้วไม่เข้าใจนะครูก็อธิบายไว้ มีหนึ่งไม่ต้องทำอะไรกับเศษส่วนตัวแรก ตัวแรกของโจทย์น่ะ มันคือตัวตั้งเขาเรียกว่าตัวแรก ลอกโจทย์ของมันมาเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ โจทย์เป็นเครื่องหมายหาร พอขั้นที่สองนักเรียนก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณคำแปลตัวนี้นะ พอต่อมากับเศษส่วนตัวที่สองนักเรียนอ่านไปก่อนนะ ฟังคำอ่านไปก่อน หาส่วนกลับของมัน วันนั้นที่ใครอะที่ถามว่าส่วนกลับเป็นยังไงจากหน้าที่ครูอธิบายไปอะนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะนำตัวเศษ ตัวเศษก็คือเลขที่อยู่ข้างบนนำเศษส่วนทั้งสองมาคูณกัน ก็คือตัวเศษที่อยู่ข้างบนคูณกัน ผลคูณก็จะกลายเป็นเศษเป็นคำตอบที่เป็นเศษที่อยู่ข้างบน แล้วก็ต่อมาก็เอาส่วนที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เอามาคูณกัน ก็จะได้คำตอบของส่วนที่อยู่ข้างล่าง ตัวเลขที่อยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วทำคำตอบที่ได้ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือพิจารณาว่าคำตอบที่เราหามาได้จากข้อที่ผ่านมาเนี้ย มันต่ำหรือยังต่อนะ นักเรียนดูอันนี้ ตัวอย่างดูนะ เศษ1/3หารเศษ2/5อันนี้คือเศษส่วนหารเศษส่วนนะ นักเรียนก็ลอกเหมือนข้อที่เราอันแรกที่เราบอกเห็นไหมนี่คือเศษส่วนตัวแรก เหมือนเดิมถูกไหมพอข้อต่อมาเขาบอกว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณเห็นไหมพอเปลี่ยนหารเป็นคูณปุ๊บตัวหารก็จะกลายเป็นตัวคูณ นี่ตรงนี้เน้นที่เครื่องหมายอย่างเดียว พอเปลี่ยนกลับเศษส่วน พอเปลี่ยนหารเป็นคูณก็กลับเศษ เอาเศษที่เป็นเลข2ลงมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมแล้วเอาเศษ5เศษ2มาอยู่ข้างล่างเป็นส่วน เอาเศษ5ลงมาเป็นส่วนอยู่ข้างล่างเขาเรียกกลับเศษกลับส่วน นักเรียนก็จะได้เศษ1/3คูณเศษ5/2เห็นป่ะคะ เสร็จแล้วตรงอธิบายต่อเขาให้เอาเศษคูณกับเศษก็คือเลขที่อยู่ข้างบนก็คือเลข1คูณกับเลข5เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเอาเลขส่วนก็คือเลขที่อยู่ข้างล่าง ก็คือ3คูณ2ได้6เพราะนั้นคำตอบข้อนี้มันก็คือเศษ5ส่วน6แล้วมาเดี๋ยวจะช่วยทำแบบฝึกหัดนะคะ ฟังตรงนี้ให้รู้เรื่องก่อน อันนี้ ตรงเนี้ยที่ครูให้ ฟังครูให้ดีนะ มันมีข้อสอบโอเน็ต เคยออกมาเป็นตัวภาษาอังกฤษ แทนตัวเลข นักเรียนดูนะ ขั้นที่หนึ่ง มองนะคะ ตรงนี้สำคัญเดี๋ยวนักเรียนหลังจากตรงนี้ นักเรียนไปทำเป็นรายงาน แล้วส่งครู วาดภาพขาวดำห้ามลงสี ดูนะ ขั้นที่หนึ่งคือโจทย์ เศษ A ส่วน B หารเศษ C ส่วน D มีทุกปีนะคะ นักเรียนข้อสอบแม้กระทั่งข้อสอบเข้า ที่นักเรียนจะไปเรียนตามโรงเรียนอะในชั้นมัธยมอะพอขั้นที่สองตัวแรกเป็นตัวตั้งเห็นไหมคะเศษ A ส่วน B เป็นตัวตั้งไม่ต้องไปยุ่งอะไรลอกมาอย่างเดียว เสร็จแล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารไปเป็นคูณกับเศษ อันนี้ยังไม่กลับเขาเปลี่ยนให้นักเรียนดูทีละขั้นก็คือขั้นที่สองเขาเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ พอขั้นที่สามตัวตั้งเหมือนเดิมเห็นไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วแต่เปลี่ยนตัวนี้ เศษเป็นส่วนก็คือเอา C ที่เป็นเศษลงมาเป็นส่วนอยู่ข้างล่าง เอา D ที่เป็นส่วนอยู่ข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาเรียกกลับเศษกลับส่วน เห็นไหมคะ นี่คือขั้นที่สามพอขั้นที่สี่เอาเศษกับเศษก็คือเลขเอาตัวที่อยู่ข้างบนคูณกันก็คือตัวเศษ มันก็คือ A คูณ D พอขั้นที่ห้าเอาส่วนคูณส่วนมันก็คือ B คูณ C ขั้นที่หกคือคำตอบข้อนี้คำตอบที่ได้คือ AD ส่วน BC นักเรียน ตรงที่เอา A กับ D มาชนกัน ถ้าไปเรียนในระดับมัธยมมันคือเครื่องหมายคูณนะ A กับ D นะมันคูณกันอยู่นะ เห็นไหม แต่เวลาเราตอบเราจะไม่ใส่เครื่องหมายให้นักเรียนเรียนรู้ นักเรียนต้องจำนะ เป็นเบสิกที่ไปมัธยมหนึ่ง แล้วส่วน B คูณ C มันก็คือ BC เห็นไหมเพราะนักเรียนบางคนเมื่อก่อนครูจะไม่สอนเพราะว่าครูไปในนี่เลขนึกว่านักเรียนคิดแล้วเอาไปวิเคราะห์ได้ มันเคราะห์ไม่ได้ก็เลยนำเสนอ พอนำเสนอปุ๊บนักเรียนต้องมองแล้วนะ บางครั้งมันอาจจะยากกว่านี้ถามไหมคะวันเนี้ยชัดวันนี้ครูเอาแค่เศษส่วน คูณเศษส่วน หรือเอาจำนวนเต็มด้วย มันไม่ไป อ๋อ มันเป็นดินสอ ทีนี้มาดูจำนวนเต็ม การหารด้วยจำนวนเต็มเห็นไหม คือการแบ่งเศษส่วนที่มีอยู่ออกเป็นส่วนเท่าๆกันคิดได้จากการคูณเศษส่วนที่เป็นตัวตั้ง ตัวตั้งในที่นี้คือเศษ2ส่วน3กับส่วนกลับของจำนวนนับที่เป็นตัวหารก็คือหารด้วย4เห็นไหมอย่าพึ่งอะไรนะ เดี๋ยวจะให้ไป แล้วพอขั้นต่อมา อันนี้มันบัง มานี่เลยนะเขาก็ทำจำนวนเต็มอ่ะให้เป็นเศษส่วน โดยใส่ส่วนหนึ่งเข้าไป นักเรียนมองไม่เห็นเนาะ เอาดำๆออกไงอ่ะ กดปิด ยังมันติดตัวเนี้ย หรอ เรียนเห็นเนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็เศษส่วนอีกทีนึง เห็นไหมคะ เป็น2ส่วน3คูณเศษ1ส่วน4เสร็จแล้วเอาเศษกับเศษคูณกัน ก็ได้2คูณ1ได้2เอาส่วนคูณกันก็คือ3คูณ4เป็น12เสร็จแล้วนักเรียนมันไม่ต่ำเห็นไหมมันลงเลขคู่ทั้งคู่ นักเรียนก็เอา2ไปหาร แต่ถ้าคนเก่งใช้ตัวตัดเลย มันก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายคือเศษ1ส่วน6เดี๋ยวเราถามกันทีหลังนะตอนนี้นะ